คำเตือน <coughs> คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเข้าใจไหม ควรใช้ลูกตาในการรับชมนะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกปั๊มแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับยูฟ่า จี ทู จี เนาะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยมาด้วยทุนที่ หนึ่งพัน นะครับ ตื่นนอนมาก็เอาเลยนะครับ <laughs> โอเคแหกขี้หูขี้ตาขึ้นมาก็ใส่เลยนะครับโลมามากก่อนอันดับแรกนะครับ จับจนติดเป็นนิสัยนะครับเอ้าอืม ก็ผมเล่นเป็นเวลาตีสองครึ่งนะครับอ่า ก็ลองดูเนาะมันเป็นยังไงนะครับอืม อืมมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ <laughs> คือมันเกลืออย่างนี้นี่เองนะครับมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับเวลาไหนก็เหมือนเดิมครับผม <laughs> นี่แหละเกมโลมาม่านะครับก็รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นเนาะก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับอ่า โอ้ยผสมกับข่อยตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมาเลยเนาะ <laughs> เต็มเครื่องครับผมสวยงามเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว อย่าเบาเฮี้ยงเลยเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันเลียนหนีกลับไปนะครับผม <laughs> โอเค โอ้ยเบาไปหนึ่งทีนะครับไปครับผม อืม อืม <laughs> เฮ้ยอะไรครับเนี่ยมันโปปะเนี่ย เฮ้ยมันโปครับมันโป เกินไป ดูดเกิน เซ่สวยงามครับผมสวยงามปันแต่งเนาะครับเนาะอืมได้อยู่ได้อยู่ไปครับผม เงียบกิ๊บ <laughs> อหย่างวะเอาเต็มเครื่องไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะสวยงามครับผม เออพอได้ต่อลมหายใจนะครับ <laughs> เต็มเครื่องครับผม <laughs> ว่าจะกระพอใจยังเนาะ <laughs> เอาบางทีก็สวยงามมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย สามคอมโบได้ไหมเอ่ยเอาสามคอมโบก็เต็มเครื่องครับผมหอยสามต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้หอยสามครับผม ตกผิดซองไปตกอย่างช่องสอง บอกให้ตกช่องสามนะครับโอเคไปครับผม ร้อยห้าสิบไปเลยนะครับ เหมือนมันกำลังมานะครับความรู้สึกอันน้อยนิดนะครับผมอื้อฮือ <laughs> มาแบบอื้อฮือมาดิไหม เอาไปครับผมใส่กันต่อเลย อืมสวยอยู่ดอกนี้สวยอยู่นะครับ มา มาจะเอียงมานะครับผม <laughs> เต็มเครื่องครับผมมาดาบถังงาสองครับผม สวยขอหนึ่งได้อันเนี้ยหนึ่งนะครับ จะเอียง <laughs> ไปครับผมเบ็ดร้อยห้าสิบเลยนะครับ สวย ฟันเทียละสองร้อยนี่มันก็ยังโอเคอยู่นะครับเอาบางทีก็มีแถมครับผม <laughs> สวยงามอ่ะสวยงามปันเตียงนะครับเนาะเอาดอกนี้ก็เต็มเครื่องครับผมสวยงามเอาแล้วไงเอา free spin มาแล้วครับผมดาบถังงาสามครับผมดาบถังงาสามดาบถังงาสามโอ้ยโอเคได้มาสี่ free spin ก็เอานะครับก็เอาดิครับไม่เอาจะได้ยังไงครับไป <laughs> เออวอลไปหนึ่งครับผมจังหวะนี้เอ้ยวอลไปสองจังหวะนี้ เอ้ยบางทีก็เต็มเคียงครับผมสวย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  มาอยู่มาอยู่เอออย่าเห็นนี่ข่อยเสีย เสียหน้าเขาเด้อตื่นมาตีสองครึ่ง <laughs> โอเคเหลืออีกหนึ่ง spin นะครับก็พันสามเลย พันสามแล้วนะพันสามแล้วนะเอาสวยงามโถขี่สองครับผมเฮ้ยโถขี่หนึ่งครับผมโอ้ทานสัปตันเทียนนะครับ เฮ้ย ก็จบไปที่พันสี่ห้าสิบสวยงามปันแต่งนะครับโอเค ใส่กันต่อเลยนะครับจังหวะนี้เต็มเครื่องไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ <coughs> พูดดิ <laughs> ขนาดไอก็ยังบ่ปันบ่ปันเฮียบ่เด้อเวลาไอดิ <coughs> เอา <laughs> โอเคมากันต่อครับผม เอาได้ถั่วขี่ต่อครับผมเต็มเครื่องครับผมหอยสามครับผมหอยสามหอยสาม สวยขอหนึ่งในแนวหนึ่งนะครับ เฮ้ย เข้าใจยากเนาะ ไปครับผม อืม อืม <laughs> โมเมนต์แนวเด้เฮ็ดจังซี่โมเมนต์แนวเด้ มาไวไปไวนะครับ bet ร้อยห้าสิบนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า bet ร้อยห้าสิบนะว่ามันแบบว่าขึ้นไวลงไวครับผม แต่ส่วนมากมันลงอย่างเดียวเลยเอ้าเต็มเครื่องครับผมสวยงามสวยงามปันแต่งเนาะครับเนาะโอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสวยงาม มาบาทที่นี่พี่น้องเอ้ย ใส่กันตัวยาวๆนะครับเอาบางทีก็เต็มเครื่องอีกครับพี่ เต็มเครื่องอีกพี่สวยพี่สวยเอามัวแล้วบาทที่นี่ <laughs> มัวแล้วบาทที่นี่ โอ้ยมันเป็นอีหยังนี่ห่วยกำลังมาดีๆนี้มาคัดดวงข่อยนะ กำลังเข่านะครับ มาคัดดวงนะครับ จังหวะนี้ เอ้ยบางทีก็เต็มเครื่องอีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะตามด้วยองุ่นสวยๆนะครับผมนะตามด้วยถั่วขี่ด้วยเต็มเครื่องอีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะ เอาบางนี่เอาบ่ได้บ่ <laughs> กำลังจะดีใจนะครับโอ้ยเห็นมันหนามันงามนะครับ เฮ้ยบางทีก็เต็มเครื่องอีกครับผมอุ้ยเดี๋ยวแต่ฝาหอยนะครับ เขาดีอีหลีเด้อหลายฝาหอยนี่อีหลีเด้อพี่น้องได้คอยได้ ฟันห้าช่อง ได้แต่กับหอยอีหลีเด้ออันอื่นไม่ค่อยได้เด้อกับองุ่นนี่ <laughs> ถือกันดีแท้ๆนะครับโอเค ก็สามพันหกพอเศร้าเศร้าเปว่าพอนะครับอ้าโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเกมใหม่เลยเนาะเอาตอนนี้แหละครับสามพันหกห้านี่แหละครับไปต่อเกมใหม่กันดีกว่าเนาะไปไปหาดูเกมใหม่เล่นกันดีกว่านะครับผมป้ายป้ายป้ายแยกย้ายครับผม